งานบุญบั้งไฟชุมตาบง องค์การบริหารส่วนตำบลชุมตาบงเชิญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดงานบุญบั้งไฟมีขบวนแห่บั้งไฟรูปพญานาค พร้อมแคนวงแต่งตัวกันอย่างสวยงามตามแบบอีสาน วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟณวัดแม่หมุย หลังบ้านเขาจักจั่นหมู่ หก ตำบลชุมตาบง อำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ มีนายเกรียงรบหนูคำนายกอบตชุมตาบง เป็นผู้กล่าวรายงานเพื่อเป็นการสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟตามความเชื่อของชาวชุมตาบง ที่มีพื้นฐานมาจากภาคอีสาน ให้คงอยู่ต่อไปรวม ทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่ง โดยมีนายธีรพงษ์ โพนคร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เขตอำเภอชุมตาบง พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชน โดยกลุ่มชาวชุมตาบงร่วมกันจัดตั้งขบวนณสี่แยกตลาดชุมตาบงแล้ว ร่วมกันแห่ขบวนบั้งไฟมาตามทางจนถึงวัดแม่หมุยหลังสถานที่จัดงานแต่ละขบวนแห่มีผู้เข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ซึ่งทุกคนแต่งตัวกันในชุดไทยอีสานประเพณีพื้นบ้านอย่างสวยงาม พร้อมทั้งมีแคนวงร่วมกันร้องรำมาตลอดทางอย่างครึกครื้น สนุกสนานเมื่อมาถึงบริเวณพิธีจัดตั้งขบวนแห่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีการแสดงหนึ่งชุดของโรงเรียนห้วยน้ำหอมวิทยาคม และนายเกรียงรบหนูคำนายก อบต ชุมตาบงกล่าวรายงาน พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ กล่าวเปิด ต่อจากนั้นเป็นการแสดงชุดเซิ้งบั้งไฟของหมู่บ้านหนึ่งชุด และจุดบั้งไฟเปิดงานต่อด้วยการแข่งขันจุดบั้งไฟ และการประกวดรำเซิ้งปิดท้าย ด้วยการมอบรางวัลประกวดรำเซิ้งสามรางวัล และรางวัลแข่งขันจุดบั้งไฟอีกสามรางวัลบรรยากาศการจัดงานเป็นไปด้วยความครึกครื้น สนุกสนานและประชาชนที่มาร่วมงานการแต่งกายกันด้วยชุดตามประเพณีพื้นบ้านอีสานอย่างสวยงาม ซึ่งแต่ละขบวนบั้งไฟส่วนใหญ่ตกแต่งมาเป็นรูปพญานาค พร้อมทั้งมีการประดับประดาด้วยสีสันดูสวยงามอลังการนับว่าเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่มากงานหนึ่งของชาวชุมตาบง ซึ่งส่วนใหญ่ สืบเชื้อสายมาจากภาคอีสาน